โอเคนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม พับ จี Hot Dog กันนะครับ อ่า เกมนี้ใครอยากจะมาเล่นก็ใครอยากจะมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นได้นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในของเกม พับ จี Hot Dog นะครับผม ตัวละครน่ารักน่ารักนะครับผมนะ ก็โหลดมาเล่นสักประมาณสักพักแล้วแหละนะ ถ้าจำไม่ผิดเล่นสักประมาณห้าตาละมั้ง <laughs> Ready? ที่หนึ่งนะ โดดเลย ไม่ต้องรออะไรครับผมอะโดดเลย ไปไหนดีเนี่ย ไปสลอกไหนเฮลิคอปเตอร์มาแล้วมันมีคนนึงบินตามมา ก็อย่าปืน ยิง เก็บ ออโต้ พร้อมหลบซ้ายหลบขวา เก็บปืน พร้อมบวก มามามาอยู่ไหน ไม่มี ไม่มี อืมมีคนอยู่โน้น โอ้โอ้เอาตาย โอ้ยตายวายอ่ะ เอาใหม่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 อืมตกใจ คนอยู่นู่นอยู่นู่นยิงยิง โอ้ยิงออโต้อ่ะ มันยิงออโต้อ่ะ วาย ตั้งค่าปุ่มที่ไม่ให้มันยิงออโต้มันอยู่ตรงไหนเนาะ เนี่ย มันบินมาแล้ว โอ้ยทำไมมันยิงอย่างนั้นวะร่วงเลย ไปบุกบุก บุก ล่วง yes เราเก่งกว่า สามศพ อย่ามาสู้กันเรา แกยังฝีมือไม่ถึง อืม เขาว่างั้นอ่ะ อืมยิงบอดยิงบอด บอดตายแล้วโหยเราโหดว่ะ โหดจัดจัด อืม ไปพัฒนาฝีมือมายิงไก่แล้วนะ รู้จักไหมพัฒนาฝีมือมายิงไก่อะครับอืม ล่วงยิงบอดได้แล้วหนึ่งตัว ได้เวลาไปเก็บ ได้เวลาไปเก็บบอดแล้ว วิ่งไป นี่ไง เออมัน มันยิงกันอยู่หมอก แล้วก็ ยิง ยิง เจ้า โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน ตัวไหนตัวไหนตัวข้างบนนี้แน่นอน ปะโท ยิงแค่นี้ก็ยิงไม่โดน เฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้ ยะ ตายแล้วหนึ่งลาย เวได้บอท บอทเลย ไป ตายไปซะ ตัวยิงคนอยู่ บอทอย่ามาเสือก ไม่เก่งพอตัวอย่ามาเสือกนะฮะ เขาไปไหนแล้ววะ ลงไปแล้วมั้ง โอ้ยฆ่าได้กี่ตัววะเราอ่ะ มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันวิ่งมาข้างล่างแล้ว นี่คือข้างบนแล้วยิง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  ยิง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  ยิงไม่โดนเลยวัตโต อะไรกับเนี่ยฝีมือ ไม่มีฝีมือเลยมีแต่ ฝีปืนนะฮะ วงปีแล้วไป ยิงไม่ตายอ่ะโว้ย ได้ไงวะเรา กระโดดบิน ไหนดู มีใครวิ่งมาไหม มีไหม นู่นไง หนึ่งทีหนึ่งที หนึ่งที โอเค อืม ไม่น่าใช่ ไปไหนแล้วนะ ยิงอยู่ อยู่บนไหน ยิงอยู่กับใคร โอ้ยขนาดขนาด ขนาดเอ้ย อืม โอ้ยตายไปหลายศพเลยนะเนี่ย เราคนเดียวครับผมอะสี่รุมหนึ่งหรือว่าหนึ่งจะรุมสี่ ก็มาที่เรียบ เก็บของเก็บของ อืมเก็บของเก็บของ โอ้อยู่ไกลมาก มีสโคปแปลกด้วยเจ้า นี่มันอยู่ตรงนู้นเนี่ยใส่สโคปก่อน โอเค แล้วก็ อย่ายิงดิเรายังไม่ได้กดยิงเลยนะ เองจะยิงโดยอัตโนมัติไม่ได้ เดี๋ยว ทำไมไอ้เป็นยิงอัตโนมัติอ่ะฮะ เรายังไม่ได้กดยิงเลยนะ มันใจ เอาตายแล้วเหรอ อย่ายิงดิโอ้ มันตั้งตรงไหนเนี่ยไม่ให้มันยิงอัตโนมัติเนี่ย วงบิดแล้ว วงบิดแล้ววงบิดแล้ว อืมตั้งค่าไม่เป็นปะโถ สเปคตั้งค่ายิงอัตโนมัติอีก มันใช่มันใช่มันใช่ มีคนอยู่ เคยตั้งค่าเป็นสอนหน่อยดิว่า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 ไม่ให้มันตั้งค่าอัตโนไม่ให้มันยิงอัตโนมัติอ่ะ มีคนไหม มันช่วยยิงอัตโนมัติมันไม่ค่อยชอบเลย เนาะยิงทำไมเนี่ย เรายังเป้ายังไม่ตรงเลยมันยิงซะแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องโดนเนิร์ฟ ลงดีกว่า โดดโดดโดด โอ้ย อ้าว มันไส้ครับผมอะ <laughs> มายิงตัวรถมาเว้ยพอละไปเดี๋ยวค่อยไปเล่นตาหน้าแล้วกันวันนี้พอแค่นี้เนาะอืม อืมยิงกันตุ๊บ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 ยำมันครับหนึ่งต่อสี่อ่ะโหดเปล่า ว้าวซันโรไอ โหยเก่งวะ ไป ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันกดกระดิ่งที่ติ้งให้ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ